สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Persona 5X Mobile นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วก็คือเกาหลีนะครับก่อนหน้านี้จะมีเพียงแค่จีนเท่านั้นนะครับแล้วมันเข้ายากมากสำหรับเกาหลีสามารถใช้ในส่วนของตัว Gmail ของท่านล็อกอินได้เลยนั่นเองคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับในเกมนี้นะครับไม่ต้องต่อ VPN ใดๆเนาะสามารถเข้าเล่นได้เลยนั่นเองสำหรับตัวเกาหลีแบบนี้นะครับตัวเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะ
進むぞ。
โอเคทำไมขึ้นไม่ได้เอาขึ้นทางนี้นะครับ แล้วก็จริงเข้ามาในเกมแล้วครับมันจะมี
こちらだ。
โหลด patch เพิ่มเติมอีกนะจริงๆขนาดเกมโคตรใหญ่เลยนะแต่กราฟิกอะไรในเกมถือว่าโอเคอยู่ นะครับ นี่ครับกราฟิกในเกมอะไรพวกนี้โอเคเลยระบบการต่อสู้นะครับไม่แน่ใจว่าเหมือนใน PC หรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยเล่น <laughs> รู้แค่ว่ามันมีอนิเมะมีเกมใน PC นะครับไม่เคยเล่นเคยเล่นเนี่ยแหละครั้งแรกเลยนะครับในมือถือนะไอ้ชอบ cutscene มันโคตรเท่เลยนะ เนี่ยดูดิ อย่างเท่นะครับโอเคเรากด yes ข้ามตัว cutscene ได้เลยนะครับ cutscene ค่อนข้างเยอะหน่อยนะ นี่ทีนี้เราจะได้สู้จริงๆแล้วนะครับ นี่
目に物見せて。
ตัดฉากเข้าการต่อสู้นะครับการต่อสู้ของเกมนี้นะครับสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นี่อันนี้จะเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงหรือผู้ช่วยเรานะครับ เอาโดนเข้าไป มา เดี๋ยวโจมตีอันหนึ่งนะครับ ใช้อาร่า stand โจมตี
ご苦労。
ว่าไปนั่น <laughs> เหมือนมี stand อยู่ข้างหลังไหม stand จากโจโจ้นะ อันนี้คือผ่านเร็วนะครับเพราะว่าไอตัวมอนที่เราเจอในช่วงแรกไม่ได้เก่ง ประตูเปิดนะครับเราจะได้ลุยกันต่อครับ นะ แดดได้ละแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะสามารถใช้ตัวอาวุธฟันได้แล้วนะ มาตัดฉากอีกแล้วนะครับ
目に物見せてやる。
มาสู้กันหน่อย
戦いは気を抜くな。
ตัวละครมี skill ultimate ด้วยนะครับ
敵には
เอาโดนไปซะละ กดโจมตีครับ นี่ครับ นี่เรียกออกมาแล้วมา
当然の結果だ。
อย่าบอกว่ามาแค่นี้ไวไปหรือเปล่า คือไวเกินนะครับ คือผ่านแล้ว level up แล้ว คือมาทำไมวะไอ้ตัวเมื่อกี้ มาเหมือนจะโหดนะนี่ตัวนี้ตัวโหดหรือเปล่า
深いの。
เหมือนของโหดจะอยู่ข้างบนนะครับ unlock ของมาใหม่แล้ว โอเคนี่ครับเมนูต่างๆ เพิ่มปิดไปเลย ไปครับ เราขึ้นไปลุยกันต่อเนาะ ชึบ กระโดดขึ้นไป ไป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  มาครับ ทีนี้นะครับเราก็ skip เหมือนเดิมนะครับ จะได้เข้าฉากการต่อสู้เลยนะครับ พอจะเข้าฉากการต่อสู้นะครับมันจะปลดล็อกมาแบบนี้นะ
目に物見せ
นี่ครับ
行くぞ、
มาละไอ้บอสตัวนี้
気を抜くな。
นี่ โดนครับ มา
回復だ、回復。
เสียดายเนาะไม่มีตัวเซิร์ฟที่เป็นอังกฤษนะครับ อันนี้เราใช้ item นะครับในการ heal ตัวเองเนาะ
使うぞ。
นี่150เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เพิ่มทำ barrier เนาะ ทำ barrier หรือทำโล่ป้องกันนั่นแหละ โดนแน่เลย โดนไหม
さ
ไม่หัวสักทีหนึ่งนะ ใช้อาโล่ป้องกันเหมือนกัน เพื่อทำการลด damage ศัตรูที่จะโจมตีเรานะ โจมตีแล้ว ปึ๊บ เนี่ยมันปล่อย skill มา ชุบ โดนนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยก็ไปกับครึ่งอยู่นะ มาโจมตีแบบตรงนี้เข้าหน่อย
いただいていく。
นี่ครับ เสร็จไปหนึ่งครับ
わしのペルソナ。
ทีนี้นะครับ เราจะโจมตีตรงนี้โดนอีกหนึ่งครับ โดนอีกหนึ่งครับ
これでも食らえ。
โจมตีเขา นี่ครับ อัดหน้าเข้าไปโดนอีกหนึ่งครับ
約束通り
อย่างเท่
欲望の。
มา ultimate นะ อันนี้จะเป็น skill ultimate skill นะครับ
いただいていく。
เนี่ยเท่นะ คือแบบเท่เลยอะ นี่ โอ้โห ดูแบบเวอร์วังมากนะ คือเขาเท่ไปเลยนะ พอ ultimate skill แบบนี้ จบแล้วนะครับ บอสยังไม่คณามือยังไม่ได้ทำอะไรเลย ได้โจมตีแค่แบบนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อยไปละ ไปต่อ <laughs> ไปต่ออะไรแบบนี้นะ ไปกันต่อแบบพี่บอลนะ เขาคือผู้ใดผู้คนนะ คือเกมนี้แบบ ดูดีนะ รู้สึกผมเล่นแล้วรู้สึกชอบนะ ถึงตัวเกมจะเป็นการต่อสู้แบบ turn-based ก็เถอะนะครับ เนี่ย เข้าไปเลย นี่อันนี้จะเป็นสถานที่ต่างๆเนี่ยครับ ที่อยู่ในเมืองนะ เดี๋ยวมันจะค่อยปลดล็อกเปิดเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ เรามาคุยตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำการ ไปเลยนะครับ มันจะทำการ teleport จริงๆไม่เชิง teleport หรอก มาแล้วมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็วิ่งต่อนะ การเล่นก็ง่ายๆ มันจะมีจุด quest อยู่ตรงนี้นะครับ เราวิ่งตามไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะบอกนะ ว่าไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ ไม่ได้แบบยากนะ ถึงจะอ่านภาษาไม่ออกนะครับ แต่ว่า ตัว skill ทักษะอะไรแบบนี้ต้องไปแปลเพิ่มเติมอีกทีนึงนะ เผื่อตอนใช้อะไรแบบนี้เราจะได้รู้นะครับ เข้ามาในบ้านแล้ว โอเค นะ ขึ้นชั้น2ครับ อย่าบอกว่ากลับไปนอนเฉยๆนะ คือไปโรงเรียนเนี่ย แล้วก็กลับมานอน นอนเลยไหม นอนเถอะจะได้ตื่นมาอีกวันหนึ่งแล้วจะได้มาต่อสู้ต่อนะครับ คือจริงๆอ่ะเรารับบทเป็นนักเรียนมัธยมปลายนะครับ เหมือนได้พลังพิเศษมาใช่ไหม เอาเฮ้ย อย่าบอกว่าตัดฉากเข้าโลกความฝันเลยนะ Today ตื่นสิ โอเค
おは
skip ไม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้ ปกติมันจะสามารถ skip ตรงนี้ได้นะครับ แต่อันนี้ ยัง skip ไม่ได้นะครับ โอเค
目
มีโทรศัพท์เข้าอ่ะ คือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวผมอาจจะพยายามตัดออกแล้วกันนะครับ มันนานเกินไป โอเคครับ มาโรงเรียนกันแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากที่ กลับไปต่อสู้แล้วก็กลับบ้านไปนะครับ ทีนี้เราก็มาที่โรงเรียนกันต่อนะครับ น่าจะมาทำการเหมือนมาเรียนนะ แต่จะได้เรียนจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะ พามาโรงเรียนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวพอถึงโรงเรียนแล้วอาจจะออกไปก็ได้นะ อันนี้ห้องของเรานะครับ คือมันโหลดฉากโคตรบ่อยอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนะครับ ที่มันมีพวกฉาก cutscene นู่นนี่นั่นขึ้นมานะ คือถ้าแบบอ่านออกก็โอเคไปอ่านไม่ออกก็คือจบเลยนะครับ มันเป็นภาษาเกาหลีนะ เนี่ย ทีนี้เราก็กลับบ้านนะครับ พอตอนกลับบ้านนี่แหละนะครับ มันเจอพวกสิ่งลี้ลับนะครับ สิ่งลี้ลับที่เราไปต่อสู้นะ ฟึบ เดินออกไปอย่างเท่นะครับ วิ่งออกไปได้ยัง ไปครับวิ่งครับ วิ่งออกเลย อันนี้ทางลงนะครับ เนี่ยเหมือนเดิมนะครับไอ้วันแรกที่เรามาก็เป็นแบบนี้ แต่อันนี้มันให้ขึ้นไปชั้น2เหรอ อ๋อ ให้ขึ้นไปดาดฟ้ามั้ง หรือเราดูลูกศรผิด ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปชั้น3อ่ะ ขึ้นไปอีก ทำไมไม่แบบให้เรา teleport ขึ้นไปแบบชั้นดาดฟ้าเลยวะ มาคุยกับเพื่อนก่อน คือมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเกมนี้มันจะเป็นเนื้อเรื่องอะครับซะเยอะนะ แล้วมันก็จะตัดไปตัดมาแบบนี้นะครับ อาจจะน่าเบื่อหน่อย แล้วตอนจะไปที่อื่นแล้วไปด้วยรถไฟฟ้าไปด้วยฉากโหลดประมาณนี้นะครับ เนี่ย ทีนี้กลับมาที่เมืองนะครับ เนี่ยทีนี้เราจะได้ไปลุยอีกมิติหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีการโหลด patch ขึ้นมาแบบนี้อีกเรื่อยๆนะ ก็คือเกมนี้บอกเลยว่า ใครที่จะเล่นเนี่ยครับต้องเตรียมพื้นที่ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเพจเกมก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ มันจะมีให้เราโหลดเรื่อยๆนะ เวลาที่เราไปสถานที่ใหม่นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เกาหลี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ